สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Motor Channel ครับ
รายการนะครับที่คนรักรถทุกคนต้องดูครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมาในงาน Bangkok International Motor Show 2023 กันอีกครั้งค่ะ
ครับและงานนี้นะครับก็มีถึงแค่วันอาทิตย์นี้นะครับก็ต้องรีบมาดูกัน
โอ้ต้องรีบมาหน่อยนะเพราะว่า
ครับ ครับ
งานดีๆแบบนี้นะครับเขาจัดแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ แล้วงานนี้นะคะก็มีการเปิดตัวรถใหม่อย่างมากมายเลยค่ะ
และงานนี้ครับก็มีแต่รถสวยๆเทคโนโลยีแน่นๆเต็มเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียนาฬิกานะครับ
เวลาครับ
ครับผม
นะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นนะครับผมเราไปชมกันเลยดีกว่าไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปเลยคร
ไปกันเลยคัรับมา
บ เย้
ในงาน Bangkok International Motor Show 2023 นะครับไม่ได้มีแค่รถใหม่เท่านั้นนะครับแต่เขายังมีนะครับรถมือ2นะครับสภาพดีนะครับให้คุณผู้ชมนะครับได้เลือกสรรอีกด้วยนะครับกับงาน Used Car Show นะครับ 2023 ที่อยู่ข้างหลังผมนี่เองครับผมไปชมกันเลยครับ
รถ used ในบ้านเราเนี่ย ประมาณ 3 เท่าของรถใหม่ที่ขาย รถมือสองก็เป็นทางเลือกของคนที่เริ่มจะหา พาหะที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัว อย่างไรก็ตามรถมือสองก็ยังเป็นที่นิยมครับก็แบบที่ผมได้เรียนไปถ้าใครที่ซื้อรถ used car show ในงาน Bangkok Used Car ของเราเนี่ยเรามีการเซ็น MOU กับทุกบริษัทนะครับหากมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงเนี่ยก็เราก็จะเป็นตัวกลางที่คอยประสานให้นอกเหนือจากรถมือสองแล้วนะครับปีนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัท SIA ที่เขาจะมาทำการประมูลเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับก็เป็น2เสาร์ด้วยกันงาน Bangkok Used Car Show ของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่22 มีนาถึง 2 เมษายนครับวันเปิดวันธรรมดาก็เที่ยงถึง 4 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับถึง 4 ทุ่มเช่นกันครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องมิยาวันนี้ครับ
ใครก็สุดยอดมากๆเลยค่ะเพราะรถสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วโรเตอร์ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็รถสวยมากครับแต่ละคันก็เทคโนโลยีแน่นมาก
โอ้โห ต้องบอกว่างาน Bangkok International Motor Show 2023 ครั้งนี้นะครับผมเขาจัดขึ้นนะครับถึงวันที่ 2 นะครับที่จะถึงนี้นะครับ 2 เมษายนนั่นเองครับ
ครับผมยังพอมีเวลานะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเดินนะฮะค้นหารถที่คุณชอบนะครับรับประกันว่าได้เจออย่างแน่นอนครับ
แล้ววันนี้เรา4คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เสียดายมากๆเลยค่ะแต่พวกเรา4คนยังไม่กลับนะคะเราจะไปเดินเล่นกันต่อเนาะเพราะ1วันเราไม่พอจริงๆค่ะ
ใช่ครับโห1วันไม่พอจริงๆนะครับผมและคุณผู้ชมนะครับสามารถชมรายการย้อนหลังเราได้นะครับทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับทุกช่องทางเลยครับ
หมดเวลาจริงๆแล้วครับเราทั้ง4คนนะครับต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย